สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวณัฐกิตตา ตะกรุดเพ็งเลขที่ 11
ดิฉันชื่อนางสาวแสงดาวน้อยเมเลขที่ 12
ดิฉันชื่อนางสาวนวพร สีมาเลขที่ 23
วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง ข้อดีข้อเสียของโซลาร์เซลล์
ต่อมนุษย์และสังคม ข้อดีลดการใช้พลังงานจากแหล่งที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจก สร้างงาน ส่งเสริมการพัฒนาทางเศรษฐกิจ ข้อเสีย ปัญหาในการจัดการขยะที่เกิดจากการทิ้งแผงโซลาร์เซลล์ การใช้ที่ดินสำหรับติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่อาจส่งผลกระทบต่อพื้นที่ในการใช้ที่ดินของชุมชน
ต่อเศรษฐกิจ ข้อดีเป็นพลังงานที่ไม่จำกัดเพราะทั้งประเทศไทยมีแสงอาทิตย์ตลอดทั้งปีทำให้สามารถผลิตไฟฟ้าได้จากแผงโซลาร์เซลล์ได้สบายลดค่าใช้จ่าย ข้อเสียต้องใช้เงินจำนวนมากในการซื้อแผงโซลาร์เซลล์
ต่อสิ่งแวดล้อม ข้อดี เป็นพลังงานทำสะอาด ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เนื่องจากมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก ข้อเสียทำให้บริเวณรอบๆแผงโซลาร์เซลล์มีอุณหภูมิร้อนขึ้น
วันนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ